ครับในการ ฌาปนกิจศพพ่ออ่อน อยู่สำราญนะครับก็เสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้ ในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณพันจ่าเอกสำเริงเหมือนเทพประทุมรักษาการนายอำเภอเมืองยาง นายพิสมัยทองอ่อนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละหารทรายขาว นายสุภดลเพชรเสก กำนันตำบลละหารทรายขาว นายสุชัย เพชรสนองผู้ใหญ่บ้าน
คุยเอาคุยเอากับเบิดคือกันนี่ล่ะ
เออหมอทำหมอ
มาเด้อ
มาวันเสาร์วัน มาจากกรุงเทพ
บ้านนี้บุญแล้วใครจะกลับตัว
บ่ได้ไปเราไปบ่ได้เห็นงานบ่ได้
ฮะ
ไปเห็นงานนครปฐมเฮ็ดบ่ได้กลับมา
เนี่ย
มากรุงเทพไปมานี่
บ้านนี้จะไปบ่บ้านนี้
อยากไปแดนบินมัน
โอ้จะไปแลนกันอายุปานนี้แล้ว
หาบ้านบ่ได้
บ่บ่ครับปานนี้เราจะไปแลนวิน มันจะไปเข่าต้องรถพ่วงเขาดิ
ไปหาเสือบ่ได้ เออหาหาบ้านบ่ได้เลยมา ไปทำงานนครปฐมไปวันที่สิบกันยา
มันอยู่บ้านเฮาแล้วเฒ่าแล้ว
ก็นั่นแหละตั้งหลัง
ขับรถวิ่งต่อเฒ่าไปนี่แล้วมันจะไปเข่าต้อง หน้าเขาอยู่แล้ว
ว่ากูยางกูยางกลมซื่อๆหรอกกูยางกลมซื่อๆแต่ว่ากูก็ว่าได้เป็นหนังนี่แหละ เราไปเฒ่าตัวว่าว่าเฒ่ายังได้มาเจ็ดสิบกว่าปีเนาะ อยู่ได้หรือ เฒ่าอ่ะ
แม่เลย ไม่ก้อนเจ็ดสิบปีฮอดตะพอจี
เออมันเจ็ดสิบปีรวงเบิดเลยได้หรอ ทำไมได้กี่รวงเบิดแล้ว
หกสิบนี่กันเดี๋ยวหนาเดี๋ยวหลังแล้ว
เอาเดี๋ยวเขาบ่รวงง่ายหรอก เอาจักร้อยหมดแล้วเนาะ กินเองตัว
ฮอดร้อยเราก็ได้กินเขาแล้วเขาก็หาให้กินน่ะ
ครับทุกท่านที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางด้วยความ
งานแหลกที่ไทยบ่เคยไทยเลยงาน งานแหลก
ขาดตกบกพร่องหรือ ไม่เป็นที่ประทับใจก็ต้องกราบขออภัยครับสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ได้ได้งาน
จะได้มันสิหมอบนะของไผ่จ้างไผ่ของผมหมอบเลย รถมันถึงกินไปมึงเบียงดูเนี่ย ซื้อแป้งยี่ห้อไม่เพียง
มึงไปเถอะมึงอยากมีตัว
ลองมันถือกินไหมมึงเพียงให้มันปรับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างไหนกัน ว่างไหนกัน
เดี๋ยวนี้มันก็ได้มีที่ตัวเดี๋ยวนี้แล้ว
โอ้ยจะกินถึงสุดชิ้นมาเลย
ไปบ่ได้
เดี๋ยวไปทางทั้งลง
ว่าตะเกียบก็โดนนี่ก็สุดชิ้นเลย
ไอ้ไทยไทยคนนั้นกัน
รถสูงมันถึงแม่นยนละ
ไปเมียอ่อนเลยไปหาวัดใจดี
ไป ไปพระโลกละป่า
เรื่อยๆอยู่นี่ไป
พี่น้องไปวันหลาย ไปเนาะ ป่าป่า
ไปเด้อไปยังมาเลยบ่ได้มี
เสียแดงมาแล่น ป่าเลยป่าเล่นได้เขาบ่ขึ้นดอก ไม่แท้ไม่ยังอ่อน
ใส่ไปยืนน้อยอยู่รถแล้วมัน
ไปไปอ่อนอะไร อารมณ์ดีโอ้ยว่าหัว ดีหมดแล้วเพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวไว้ ไป สู้พบที่ดีได้ไหมไงอย่ามา
ขาก็เป็นโป้งๆขาก็จะตึงเนี่ย ลมได้เดี๋ยวนี้ ขามันเจ็บก็พูดได้บอกว่ากูใส่ได้
มันจะใส่สดมันจะดึงมาเพียงนี้
มันดึงไว้ไหนจะลมได้ผู้เฒ่า
ยำค่อยค่อย
ไปวางมาเลยสิ
แล้วคือสวรรค์
ลองไปละคิดหนึ่ง
มาจากกรุงเทพหมู่บ้านเมื่อไหร่
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์สิ
ไอ้หมูน้อยหมู หมู หมูน้อย หมู ไปเนี่ย ผู้ใด <laughs> ไปใช่ไหม ไป ไปบ้าน ไปเดี๋ยวไป
อันนั้นไปยานแค่รับ ค่อยๆขยะดอกไม้ ไปดูเพื่อนเพื่อนที่วันเพื่อนที่โปรยทาน ไปจกปาก จกปากเอามือออก บ้านของเรา ลูกใครมาฝรั่งเลย
ไปไหน ไปใส่ ฮะ ไปใส่
เอ็ดใส่เอ็ด
เอ็มนี้จากนั้นเลยเนี่ย ไปมาเอ็ม
ตายเสียตัน
ไปว่ากูขับสลิงมาเลย เบียร์ผู้ขั้นขา ไหน เอาเลย จะไปหาเมียเขาบ้านแล้ว
อ้วนคักว่ะว่าปีนี้ปีนี้อ้วนคักเออหนังอยู่สาลาย
ฮะ อ่าอ่าอ่าชม
เสียเสีย
เอ้ยคือจอย
ฮะ
จากอยู่ดอก
กินยังคือจอย
บักโยงกับมามากูเห็น
คือจอยลง
เบาหวาน
ไปเมียคุณไปบ้านแล้ว
อ๋อเบาหวาน
เบาหยามเบาหวานบ่
ถ่ายรูปลูกน้อง
ใช่วิดีโอวิดีโอ
เออถ่าย
กูซื้อหมูมา
แล้วก็ส่งเฟซส่งอย่างนี้เป็น
ลง
ลูกน้อง
เฟซ
YouTube ลง YouTube
เอ่อเฮ็ด YouTube อ่ะ
เมียแล้วกูไม่ได้เขากูเลยนะ
อ่า ลงไปคลิปหนึ่งแล้วสิบห้านาที
ไปว่า
คลิปหลัง
อ่ากดกดเข้าไปดู
กูขับสลิงมาเลย
ไอ้
กดเข้าไปแน่
เดี๋ยว
ได้ปะ
ครับภรรยาภรรยาว่ามาหลาน
เปิด เดี๋ยว
มามาครับมา
เยอะที่มาอีติ
มาแต่บอกมาบ้านเฮา
อ๋อ อ๋ออยู่พุ่น
ตั้งช่องเบิ่งดิตั้งช่อง
อยู่บ้านเขาพุ่น
เดี๋ยวกดออกนากัน
อยู่บ้านทั้งออพุ่นติครับ
เดี๋ยวนั่งออกเขาไปมาเฮ็ดบุญหาบ่
ออกออก ออกนาธรรมดาออกนากดออกนากัน อย่าบอกช่อง เบิ่งไปทาง YouTube ออกออกได้ออกนาธรรมดา
ผู้ใดโทรมาเนาะ
หลับก่อน
สีกันท่าวะ มา
เขา YouTube ได้ที่บอก
นี่ก็กดให้ผมว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มารับอ่ะ ว่ารับ อ๋อ
ก็รับมันวะ แต่บักไอ้นี่แหมบัก
เอา
ลูกหลานเจ้า
เอาบอกบอก บอกกันไปว่า
จังสิเฮ็ดได้
บอกให้เบาแล้วก็ที่เฮ็ดให้ติดตั้งช่องให้
โอ้ต้องรับ
อ่ารับรับก่อน
บ่ได้รับเลยว่างั้น
ก็ถือว่าได้ก็ได้ก็ดอก ก็ดอกเลย บ่สิตั้งช่องให้เบิ่งนะ
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวนี้ เออ ให้ให้ปิดสายว่าที่เขาช่อง YouTube ของ ฮะ เอาคุยแล้วก็กลับกลับเออโพสไป
ยัง ยัง มาเนี่ย เออคือเบาคอเนี่ย
นะ
เบาคอเนี่ยเปิดเสียงเด้อ
มันก็ดังแค่นี้วะ
ได้แค่นี้
เฮ็ดบ่เป็น
ว่าเด้อเบาไปเลย
ฮัลโหลพอดี พอดีพ่อพ่อน่ะบ่าวเราอยากเข้าช่องชุด YouTube
ตั้งช่องให้
เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นนี่แหล้วว่าสิให้นำบ่ กดว่าเป็นกดว่าเป็น
ปิดก่อนปิดนี่ก่อน ปิดปิดปิดนี่ก่อนปิดก่อน
ฮะ
ปิดนี่ก่อน ปิดโทรศัพท์ก่อน
โอเคบ่ต้อง เพราะว่าเขาเร่งแล้วบ่มีรถมามัน
อ่าโอเคอยู่ใส่เด้อ
อยู่โคราช
โอ้โคราช
เออ
ให้คนคนอื่นตั้งตั้งให้ก็ได้
เออเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวถามเดี๋ยวดิให้ให้ให้
เป็น ให้คนอื่นตั้งให้ตั้งช่องให้ เอาละครับสมควรกันละ ขอจบคลิปก่อนครับ